ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยก็คว่ำเลย อ่ะถือให้พี่ด้วยถ่ายให้พี่ด้วยเออ
เออเออใช่ใช่ใช่อุ้ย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 หนูถือสองก็สองมือเลยอุ้ยพี่ปาม อ่าเราสองทางนี้นะคะ
อย่าให้โทรศัพท์นะ
ก็คือตอนนี้เรากำลังเดินทางไกลกับโทรศัพท์เครื่องหนึ่งของพี่ปาล์มแล้วก็กับตังอีกสามสิบห้าบาทของเราที่ต้องไปซื้อน้ำมันให้พ่อ โอ้นั่นไงร้านอยู่ข้างๆพี่ปาล์มอย่าพาหนูตายนะ
โอ๊ยไม่ตายหรอกแค่แค่ล้ม
หนูขอกอดท้องพี่ปาล์มไว้แล้วกันนะมันจะได้อบอุ่นนะ
ไอเหี้ยหมา
อบอุ่นนะ
ไอเหี้ยเจรถ
อบอุ่น
ไอเหี้ยอุ๊ย อยากกินไอสัส อ่ะถึงแล้ว
ตังตุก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 อภิปาโทรศัพท์โทรศัพท์
เย่
อุ้ยอุ้ยตังครบปะเนี่ย
อันนี้คือเรา มาซื้อของกลางดึก แต่ตอนกลับมันจะหนักไหมก่อน
สามสิบห้าพอดี
เย
ไป้
ภารกิจของเราสำเร็จแล้วค่ะทุกคน
ซื้อแป๊บเดียวไม่คุ้มค่ากับการเดินทางสองรอบของเราเลย
ไข่หมด
ซื้อให้พ่อ
เกือบมืดตื่นเลยบ๊ายบาย
ให้พ่อ ให้ป้าหนึ่งนั่นแหละให้ป้าหนึ่งไปทอดปลา
เอาของมาใส่หน้ารถดิ
เออใช่ใช่ใช่มีหน้ารถมีหน้ารถ
อะไรมีหน้ารถอะไร มันก็ต้องมีหน้ารถอยู่แล้วไหม
เอ๊ะรถบางครั้งไม่มีหน้ารถไหมอ่ะ
อะไรมี
มันไม่ใช่รถดิมันคือจักรยาน <laughs> เฮ้ยหนูบอกแล้วขากลับมันไม่หนัก
เดี๋ยวขึ้นถนนก่อน
พี่ป้า
เดี๋ยวขึ้นถนน
พี่ป้า
เออเบาๆ
พาหนูก็ นั่นคือสะพานอันแสนน่ากลัวของเรา
เฮ้ยแต่คันนี้
เฮ้ย
รถคันนี้เบามากเลยนะอยากได้อ่ะขอไปจะขอพี่เดย์ด้วย
อุ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วแต่พี่อยากจะไปขอพี่เดย์หรือจะขอใครเดี๋ยวก่อนพี่ป้าหนูเอาไอ้นี่ก่อน
เอาอะไร
หนูเหยียบหนูจะเหยียบ
เร็วๆเดี๋ยวแล้วนะ
ไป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 
อันนี้คือพี่จะขับเบาๆนะ
ไป ไปไปโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวทรง
ขอแรงๆไป
ทรงตัวแบบ
ทุกคนก็อยู่หน้าหน้ารถกับพี่ปาไปก่อนนะคะ อ้า
เออเอาแบบนี้แหละจะได้ถ่ายถ่ายคลิปด้วยแหละ
อ้าวยืนเลย ปูตาดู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 นี่คือน้ำมันกับโทรศัพท์
อ่ะอันนี้ อันนี้คือถ่ายลงคลิปใช่ไหมโอ้ยเหี้ย
ใช่แล้วใช่แล้วถ่ายลงคลิป เดี๋ยวไปถึงบ้านแล้วค่อยปิดจบค่ะ ไปไปไป
อย่าเอาแฟลชมาใส่ตาพี่เดี๋ยวก็พาคว่ำ
คือโคตรแสบตาอุ้ยทุกคน อุ้ย ทางนี้ต้องระวัง อุ้ย เจ็บใจจี๊ด